คนที่เป็นผื่นคันนะไอการที่มันเป็นผื่นคันเนี่ยมันคือพิษร้อนพิษร้อนที่มันออกทางผิวนะอีพวกพิษร้อนพวกนี้อย่างอะไรอ่ะพวกน้ำตาลพวกของปรุงแต่งของปรุงรสนมวัวแป้งสาลีหรือการที่ดื่มน้ำน้อยฉะนั้นอ้าวเนี่ยดื่มน้ำน้อยใช่ไหมอ้าวไปดื่มน้ำเพิ่มหน่อยสิน้ำนะน้ำไม่ใช่กินน้ำเยอะนะคะกินอะไรชานมกาแฟ อีห่านั้นไม่เรียกว่าน้ำต่อให้เป็นของเหลวอ่ะมึงอย่าเหมาว่าของเหลวทุกอย่างคือน้ำไม่ได้ น้ำคือน้ำ ดื่มน้ำให้พอนะวิธีการดื่มน้ำให้พอเอาเราเอาน้ำหนักตัวเองคูณด้วยสี่สิบหารด้วย หนึ่งพัน นะคราวนี้มันจะแบบเฮ้ยน้ำให้พอคืออะไรไอ้ที่เขาบอกให้กินน้ำเยอะๆคืออะไรเห็นไหมมันมีมันมีมาตรฐานนะเอาน้ำหนักตัวเองคูณด้วยสี่สิบหารด้วย หนึ่งพัน อันนี้คือมาตรฐานถ้าเกิดเราไปทำชีวิตออกกำลังกายขยับเหงื่อออกตากแดดเออเราดื่มน้ำเพิ่มได้แต่เรามีไกด์แล้วว่าวันหนึ่งเราควรได้ดื่มเท่านี้แล้วดื่มบ่อยๆและที่สำคัญดื่มน้ำอุ่นพอเวลาเราดื่มน้ำอุ่นเสร็จไปนะครับแล้วก็อีพวกอาหารที่บอกนะไปลดเลี่ยงกันก่อนนะพวกของมันของทอดน้ำตรงน้ำตาลของปรุงรสเนี่ยนะโดยเฉพาะกับนมวัวแป้งสาลีเนี่ยนะครับไปหยุดก่อนพอเราหยุดของพวกนี้เสร็จแล้วนะพวกนี้มันเป็นของพิษร้อนใช่ไหมกลไกในการขับความร้อนของร่างกายเนี่ยมันขับทางเหงื่อการกลไกขับความเย็นนะขับทางฉี่นะครับแต่ในช่องทางในการขับของเสียของร่างกายเนี่ยถ้าเกิดไม่นับกับลมหายใจนะมันก็จะขับทางเหงื่อทางฉี่ทางอึของเราใช่ไหมไอตอนเนี้ย มันมีพิษร้อนแล้วกลไกขับความร้อนคือขับทางเหงื่อใช่ไหมเราก็ต้องหาของเย็นมาดับเพื่อไม่ให้มันขับทางเหงื่อแต่ให้มันขับทางฉี่แทนมันจะได้ไม่คันฉะนั้นไอตัวพวกของเย็นๆก็อย่างเช่นเราจะเคยเห็นว่าเขาให้กินรางจืดรางจืดนี่มันเย็นเป็นหิมะเลยแต่รางจืดมันกินมากไม่ได้เพราะของเย็นมากเกินไปก็ทำลายไตฉะนั้นเอาแบบละมุนละม่อมหน่อยไปต้มน้ำใบเตยกินเออน้ำใบเตยกินเนี่ย กำลังดีนะเราถ้าเกิดเราแบบที่บ้านมีตู้เย็นมีหม้อ เราเอาใบเตยสักหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมกรัมนะหน่วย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 ช่างนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะไม่ใช่หนึ่งร้อยกรัมนะ เอากรัมมัดมัดมาหนึ่งร้อยกรัมนะแม่งเยอะไป เอามาปลูกไง นะ เอาหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยนะ แล้วก็ใช้น้ำสองลิตรน้ำสองลิตรใบเตยแล้วก็ล้างใบให้สะอาดแล้วก็ขยี้ขยี้มันหน่อยเออแล้วก็ต้มไปต้มไปสักประมาณสิบห้านาทีอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บก็พักให้เย็นแล้วก็กรองกรองเอาแต่น้ำเราเอาเก็บแช่เย็นไว้ได้ก็ให้กินเช้ากลางวันเย็นเวลากินเนี่ยให้เอามาอุ่นกินก่อนนะเออเนี่ยใบเตยก็จะช่วยระบายความร้อนเนาะมีอะไรอีกน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเลยน้ำมะพร้าวสดไม่ใช่อีน้ำมะพร้าวผสมน้ำตาลตามเซเว่นอันนั้นปัญญาอ่อนกูให้หยุดน้ำตาลมึงไปหาน้ำตาล ที่ผสมในน้ำมะพร้าวไม่เอามะพร้าวช่วยลดความร้อนน้ำใบบัวบกน้ำยานางก็กินได้เนี่ยพวกนี้ระบายความร้อนทั้งสิ้นเลยมีอะไรอีกอะน้ำแตงกวาก็ได้กินแตงกวากินบวบกินฟักฟักเขียวอะเออฟักเขียวอะช่วยระบายความร้อนทำเป็นซุปฟักเขียวกินก็ได้ต้มจืดฟักเขียวอะเออแตงโมเออแตงโมก็ได้แตงโมก็มีฤทธิ์เย็นเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยสังเกตดูเขาจะใช้กับคนที่มีปัญหาเรื่องเอ่อฉี่ขัดฉี่ไม่ออกเพราะมันเป็นของที่อุ้มน้ำฉ่ำน้ำพอเวลามันเป็นมีความเป็นน้ำแล้วมีความเย็นอย่างเงี้ยมันจะกระตุ้นไตให้ขับน้ำก็จะเป็นตัวที่ระบายน้ำออกช่วยแก้อาการฉี่ขัดใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ต้องการแก้อาการฉี่ขัดแต่เราต้องการเพื่อให้ระบายของเสียออกทางฉี่มันจะได้ไม่ต้องออกทางเหงื่อไม่ต้องออกทางผิวมันจะได้ไม่ต้องคันแล้วก็กินของพวกนี้แต่ต้องไปหยุดเหตุของเสียเข้าพอหยุดเหตุของเสียเข้าไม่พอเราต้องหยุดเหตุในการทำลายอวัยวะที่ขับของเสียด้วยอันดับแรกตับอย่าทำร้ายตับตับไม่ชอบการนอนดึก ตับไม่ชอบการนอนดึกตับไม่ชอบหัวร้อนตับไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นกิจวัตรตับไม่ชอบของมันมากๆตับไม่ชอบของหวานมากๆตับไม่ชอบสารเคมีเยอะๆอีพวกที่แบบ โอ้ยบำรุงร่างกายกินวิตามินเยอะๆค่าตับขึ้นจ้าฉะนั้นอีพวกเนี้ยก็ไปเบรกๆก่อนกินเท่าที่จำเป็นนะครับไตไตไม่ชอบของหวานตอนนี้ทุกวันนี้คนที่เป็นโรคไตนะครับคนที่เป็นไตเสื่อมไตอักเสบอะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เกิดจากการกินเค็ม คนที่เป็นโรคไตทุกวันนี้เกิดจากการบริโภคโซเดียมที่เยอะเกินบริโภคน้ำตาลที่เยอะเกินและบริโภคสารปรุงแต่งสารเคมีที่เยอะเกิน โซเดียมไม่เท่ากับความเค็มนะจ๊ะเพราะในการดูแลเรื่องระบบเลือดระบบแร่ธาตุของเราเนี่ยมันจะมีสมดุลของมันแต่ทุกวันนี้สิ่งที่เราได้รับกันเกินมากก็คือโซเดียมอย่างอาผงนัว โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงฟูที่ใส่ขนมปังอะไรต่างๆเนี่ยเบกกิ้งโซดาเนี่ยโซดาไบคาร์บอเนตเนี่ยโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยเห็นไหมมีขั้วของโซเดียมเท่านั้นเลยไม่ค่อยมีโพแทสเซียมไม่ค่อยมีแมกนีเซียมไม่ค่อยมีอย่างอื่นเลยเลยสุดท้ายเราได้โซเดียมเกินเกินครับอะไรที่เกินร่างกายขับทิ้งใครรับผิดชอบขับทิ้งไตน้ำตาลน้ำตาลทำร้ายตับพอทำร้ายตับปุ๊บตับขับของเสียไม่ดีเป็นภาระที่ไตเห็นไหมของเสียสารพิษสารเคมี ทำร้ายตับ พอตับทำงานหนักทำร้ายไตต่อเห็นไหมฉะนั้นคนที่เป็นเรื่องปัญหาเรื่องตับก็จะเป็นปัญหาเรื่องไตต่อแล้วพอเราไปทำให้ตับไตมีปัญหาแบบนี้การขับของเสียไม่ดีของเสียอมอยู่ในร่างกายเดี๋ยวก็มีปัญหาผื่นคันเดี๋ยวก็มีปัญหาภูมิแพ้เดี๋ยวต่อมน้ำเหลืองก็อักเสบเดี๋ยวต่อมน้ำเหลืองก็โตบวมใช่ไหมล่ะฉะนั้นเราต้องไปหลุดพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยนะครับไตไม่ชอบความเย็นไอ้ที่เราให้กินน้ำแตงโมแตงโมอะไรพวกนี้อันนี้คือเพื่อแค่ให้ระบายของเสียออกชั่วครู่ชั่วคราวแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลความอบอุ่นของร่างกาย นะครับผมถึงให้แบบผ่อนหนักเป็นเบาในการที่ดื่มน้ำอุ่นแล้วก็ไปหาพวกขิงกระเทียมพริกไทยกระชายกะเพราเนี่ยกินในมื้ออาหารด้วยมันจะได้ไม่เย็นจนเกินไปอย่าดูแลแค่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งจนไปทำร้ายอวัยวะอื่นๆด้วยต้องดูแลให้มันสมดุลและที่สำคัญไตเนี่ยทำงานร่วมกับปอดหัวใจดังนั้นไปออกเดินคนที่มีปัญหาเรื่องผื่นคันมากๆนะครับสังเกตดูน้ำมันนิ่งไม่ค่อยไหลเวียนน้ำก็คือเลือดไม่ค่อยเดินไม่ค่อยขยับตัวไม่ค่อยยืดคลายเลยหายใจก็ไม่ค่อยดีหายใจสั้นถี่อันเกร็งตึงหัวใจไม่ค่อยทำงานเท่าที่ฟังมาเนี่ยอ่ะถ้าเกิดไม่นับที่จะต้องไปเสียตังค์ซื้อใบเตยกินนะนะเสียตังค์เยอะยังเนี่ยอ่ะซื้อน้ำมะพร้าวกินด้วยซื้อมะแตงโมกินด้วยอ่ะเสียตังค์ต้องกินอาหารแบบอาหารเสริมเป็นแบบเม็ดไหม ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดอยากจะ กลับมาสู่ฐานะเหยื่ออันโอชาของผมได้ครับ ปัญหาของปัญหาผื่นคันเนี่ยนะถ้าเกิดคุณอยากฟื้นฟูอันดับแรกเลยคือผมให้ความสำคัญกับเรื่องเลือดเลือดที่ดีทำให้อวัยวะต่างๆฟื้นฟู ฉะนั้นในสิ่งที่เราจะต้องมาเสริมเนี่ยหนึ่งเสริมคุณภาพเลือดสองป้องกันไม่ให้เอาไม่ให้ของเสียมันเข้าเลือดเยอะและสามทำให้เลือดมันโฟลว์ดีบำรุงเลือดนะครับสามตัวหลักอันเนี้ยจะไม่ใช่ตัวที่แก้คันโดยตรงไม่ใช่ตัวที่แก้คันโดยตรงแต่เป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูระบบเลือดแล้วเป็นการที่ฟื้นฟูแก้อาการคันแบบยั่งยืนที่ต้นเหตุนะสามตัวนี้ ตัวแรกคือสลายเกลียวทองเนี่ยตัวคู่บุญของผมเนี่ยเอะอะก็สลายเกลียวทองทำไมมันอะไรนักหนาวะเพราะบอกแล้วพอมีเลือดที่ดีร่างกายก็ฟื้นฟูตัวนี้เสริมการสร้างเลือดมันก็เหมือนกับเอาเลือดดีไปถ่ายเลือดเสียอืมก็กินสลายเกลียวทองเสริมการสร้างเลือดตรีผลาตรีผลาเนี่ยหลายฟังก์ชันมากเสริมภูมิคุ้มกันช่วยระบายของเสียออกทิ้งที่ตับไอ้ที่เอ่อช่วยระบายของเสียทิ้งที่น้ำดีและน้ำดีก็เอามาทิ้งที่อุจจาระของเรา นะครับ แล้วก็ลดความข้นหนืดของเลือดบำรุงตับนะตัวนี้ก็กินได้และตัวไฮไลท์เลยนี่ โปรไบโอติก เพราะโปรไบโอติกคือเป็นปราการด่านสุดท้ายที่คอยป้องกันลำไส้ไม่ให้เอาของเสีย ผ่านเข้าไปในเลือดเพราะของต่างๆที่คุณกินเข้ามาเนี่ย final เลยย่อยเสร็จปุ๊บก่อนดูดซึมแม่งผ่านลำไส้ก่อนจะเข้าเลือดฉะนั้นโปรไบโอติกถึงสำคัญนะ นี่อันนี้คือสามตัวเนี้ยเป็นสามตัวหลักในการที่จะช่วยบำรุงฟื้นฟูอันนี้คือกลุ่มบำรุงฟื้นฟูจริงๆเนี่ย เรากินแค่สามตัวนี้แล้วก็ไปปรับพฤติกรรมเนี่ยคุณจะมีสุขภาพดีที่ยั่งยืนลดอาการคันเลือดดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรา มีอาการคันคะเยอแล้วไม่ไหวแล้วอยากจะหาอาการหาตัวที่แบบ มันมาแก้อาการฉุกเฉินอย่างรวดเร็วสักหน่อยนึงนะเราจะใช้อะไรได้บ้างนะเราจะใช้อะไรได้บ้าง อ่า ก็ยาแก้น้ำเหลืองกับ ธรณีสันตคาตยาแก้น้ำเหลืองเนี่ยมันตรงตัวเลยครับคือมันจะคอยระบายน้ำเหลืองเสียที่มันมันมันอยู่ใน เอ่อตามต่อมน้ำเหลืองในเลือดของเราเนี่ยคือของเสียเนี่ยนะครับเอามาทิ้งในน้ำดีแล้วก็เอามาทิ้งในอุจจาระแต่ปัญหาคือของเสียพวกนี้พอเวลามันมาทิ้งในอุจจาระแล้วเนี่ยถ้าเราระบายของเสียออกไม่หมด ของเสียจะวนกลับเข้าเลือดแล้วคุณจะคันหนักกว่าเดิมนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกไงว่าเอ๊ะทำไมบางคนมันกินยาขับน้ำเหลืองแล้วมันคันคะเยอหนักกว่าเดิมอีกเพราะหนึ่งเราไม่หยุดเอาของเสียเข้าสองเรายังทำให้ตับไตทำงานได้ไม่ดีและสามคือเรากินตัวนี้แต่เราไม่ขับถ่ายบางคนท้องผูกนั่นแหละของเสียมันก็ไม่ระบายอยู่ดีก็คันอยู่ดีนะครับฉะนั้นเลยมีอีกตัวหนึ่งเพื่อมาระบายด้วยก็คือธรณีสันฑฆาต ธรณีสันฑฆาตจะเป็นยาลุเอาของเสียออกจากลำไส้แล้วก็คลายลมที่มันอยู่ตามเส้น นะครับแต่ธรณีสันฑฆาตเนี่ยจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือจะไม่แนะนำให้กินสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเอ่อแผลในกระเพาะมีริดสีดวง หรือว่าคนท้องคนให้นมลูกหรือเด็กต่ำกว่าสิบห้าถ้าเกิดคนกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องกินตัวนี้กินแค่ตรีผลาก็พอของกินอ่ะมันพูดไม่นานหรอกแต่ว่าเห็นไหมถ้าเกิดแค่สักแต่กินอ่ะไม่หายอยู่ดีมันก็ต้องไปปรับพฤติกรรมและเช่นเดียวกันสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องปรับพฤติกรรมทำไมไม่ลองปรับพฤติกรรมก่อนนะไปปรับตามที่ผมบอกก็หายได้แล้วถ้ามันไม่หายหรือมันยังไม่ดีขึ้นอ่ะเราลองมาดูซิเราขาดอะไรอ่ะตัวป้องกันโปรไบโอติกเราหากินในธรรมชาติได้ไหมเยอะแยะมากมายเลยครับไป Google ดูอย่างในเรื่องของการดูแลเลือดอย่างเงี้ยอ่ะเสริมการสร้างเลือดอาหารกลุ่มธัญพืชอาหารที่มีแมกนีเซียมอาหารกลุ่มโปรตีนอาหารกลุ่มวิตามินซีดูแลเพียงพอเปล่าถ้าไม่เพียงพอก็ตรีผลากับตัว สาหร่ายเกลียวทอง เนี่ยเห็นไหม มันจะต้องเริ่มจากเราก่อนเราไปลองปรับก่อนไปเข้าใจไปเรียนรู้ก่อนพอเราเรียนรู้เราเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าเราขาดอะไร แล้วเราค่อยเสริม ถ้าเกิดคุณมาถึงปุ๊บต้องกินอะไรเนี่ยสมองคุณตื้นเขินเลยคุณจะโฟกัสแต่ของกินเลย แล้วในการแก้ปัญหาชีวิตเนี่ยมันของกินเนี่ยมันช่วยได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมาถึงปุ๊บคุณมาเริ่มถามหาของกินน่ะคือคุณจะโฟกัสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ช่างแม่งเหรอ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมหลายคนแม่งไม่หายสักทีอ่ะหาของกินกินมาตั้งเยอะแยะแล้ว เพราะมันไปโฟกัสแค่การหนีอาการปลายไงแต่ไม่เคยมาสนใจที่ต้นเหตุอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เออฉะนั้น แค่ไปปรับพฤติกรรมก็หายแล้ว อืม